ครับเป็นตัวอย่างเคสทำ upper lip lift ในคนไข้อายุน้อยนะครับสำหรับคนไข้อายุน้อยเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงนะครับถ้า 20-30 กว่าปีเนี่ยจริงๆหมอจะพยายามเลี่ยงนะครับนอกจากเคสที่เหมาะสมจริงๆอย่างเคสนี้ก็เหมาะสมนะครับอันนี้หลังผ่าตัดทันทีนะครับคนไข้ค่อนข้างที่จะได้สัดส่วนที่ดีขึ้นมากนะครับแล้วก็หมอก็ปรับรูจมูกให้ด้วยแล้วก็ปากบน นะครับก็จะหนาขึ้นนะครับแต่สำหรับเคสนี้ภายหลังผ่าตัดใหม่ๆปากบนยังบวมอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวก็จะยุบบวมลงนะครับก็ได้สัดส่วนที่ดีขึ้นปากโดยรวมนะครับก็จะสวยขึ้นนะครับวันนี้คนไข้มาตัดใหม่นะครับแผลค่อนข้างดีนะครับแล้วก็รูปทรงปีกไม่บานขึ้นนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับมีการม้วนสวยนะครับสัดส่วนดีปากสวยนะครับนะหมอให้ดูแผลนะครับแผลค่อนข้างดีนะครับแต่แผลดีแบบนี้ก็ยังเสี่ยงอยู่นะครับต้องติดตามการรักษากับหมอสม่ำเสมอนะครับเนาะถ้าไปทำที่ไหนแล้วคุณหมอไม่นัดเนี่ยไม่นัดติดตามการรักษาเนี่ยต้องระวังนะเกิดแผลเป็นนะครับเกิดได้เยอะด้วยแล้วอยู่กลางหน้านะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสหมอนะครับอันนี้ครบ3เดือนนะหมอนัดมาติดตามก็มีร่องรอยอยู่เล็กน้อยยังแดงๆแต่ก็หมอก็จะนัดทุก6สัปดาห์นะครับเคสนี้นะแต่ว่ารอยอย่างนี้นะสามารถ correct ได้จนหายนะครับจนแทบจะไม่มีรอยได้นะครับค่อนข้างที่จะปลอดภัยสำหรับเคสนี้นะครับ